กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกระทงกลีบ บัว บัวหยังล่ะบัดนี้ลืมแล้ว <laughs> กลีบบัวสายสอดไส้ดอกพุดพี่น้องจ๋าโดยการใช้ใบลิ้นกระบือเนาะพี่น้องเนาะพับกลีบบัวสายแบบนี้พี่น้องจ๋าใช้เป็นใบลิ้นกระบือเบิ่งวิธีการพับผู้ใดว่าใบลิ้นกระบือด่างบ่งามผู้ใดว่าใบลิ้นกระบือด่างเฮ็ดบายศรีบ่ได้เฮ็ดกระทงบ่ได้ไม่จริงนะคะดูใบลิ้นกระบือก่อน ใบด่างเนี่ยนี่ใบด่างใบใหญ่พี่น้องจ๋าขอให้เฮาปลูกดีเลี้ยงดีรดน้ำดีใบก็ใหญ่เนาะ วิธีการเฮ็ดพี่น้องจ๋าอันดับแรกพับเป็นสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง อันนี้ก็หนึ่ง สอง หลังจากนั้นพลิกกลับหลังพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่ดอกพุดดอกพุดนี่เป็นดอกพุดสดดอกพุดแท้เด้อจ้าวางลงไปจ้ะ พับขวาพับซ้าย แล้วก็บิทางข้างออกขวาซ้ายสิได้เป็นลักษณะแบบนี้เอิ้นว่ากีบบัวสายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นแม็กให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋านี่ก็สิได้กีบบัวสายใบลิ้นกระบือพี่น้องจ๋า นี่พับลงมาแล้วนี่ นี่ นี่จ้ะ หลังจากนั้นพลิกกลับหลัง แล้วก็เอาดอกพุดวางลงไป พับขวาพับซ้าย หักข้างๆออกทางใต้ทางเทิงเสร็จเรียบร้อยก็สิได้เป็นกีบบัวสายพี่น้องจ๋าอืม หลังจากนั้นพี่น้องบัดนี้ หลังจากนั้นเราสิมาประกอบวิธีประกอบพัชชาขออนุญาตใส่เป็นโฟมก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพัชชาบ่ได้ตัดต้นกล้วยคือพัชชาบอกเนาะบ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นหยังคือใส่โฟมอันนี้เพื่อการเรียนรู้เนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดไปขายบ่ได้เฮ็ดไปลอยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเวลาประกอบ หลังจากนั้นเราก็เริ่มประกอบกันเลยจ้ะ ประกอบพัชชาก็จะเฮ็ดเลยขอบกระทงออกไปนิดนึงพี่น้องจ๋านี่วางลงไปเลยวางลงไปเป็นลักษณะแบบนี้ เรียงกันไปเรื่อยๆง่ายๆเลยพี่น้องจ๋าขอแค่เราพับกีบนี้ได้ถ้าพับกีบนี้ได้มันก็จะง่ายทันทีกีบบัวสายนี่เป็นกีบที่พับง่ายและก็รวดเร็วพี่น้องจ๋าอืมเป็นกีบที่พับง่ายและรวดเร็วนี่จ้ะ เสียบเรียงเรียงกันไปเลย เสียบเรียงกันไปเลยจ้า นี่ เสียบเรียงไปจนอ้อมฐานกระทงเลยเด้อจ้า ชั้นแรกเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยต่อไปชั้นที่สองพี่น้องจ๋า ชั้นที่สองให้ซับว่างกันเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ ลดหลั่นลงมานิดนึงยับเข้าทางในหน่อยนึงจากชั้นที่สองนี่เขาสิบ่เฮ็ดเพียงกันเด้อพี่น้องเด้อวิธีซับว่างแล้วมันสิได้สวยพี่น้องจ๋านี่ซับว่างกันมาเลย นี่เรียงกันไปแนวนี้จ้ะ ง่ายๆเลยพี่น้องจ๋าเฮ็ดแบบง่ายๆเลยสับวางไปสับวางมาสับวางไปสับวางมา เนี่ยนี่แหละใบลิ้นกระบือนะควรจะมีปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่ชอบทำบายศรีชอบทำงานฝีมือพวกนี้นะควรปลูกใบลิ้นกระบือไว้พี่น้องจ๋าเวลาใช้งานแล้วมันบ่ยากเฮาเด็ดในต้นเฮาใช้โลดมันได้ใช้งานหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นบายศรีเป็นกระทงซุมื้อนี้พี่น้องจ๋ามันก็ต้องได้ใช้ใบลิ้นกระบือเพื่อสีสันที่สวยงามพี่น้องเนาะอืม อุ้ยคิดว่าเจ้าของพับพอดีเป๊ะแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> ใบลิ้นกระบือนี่หลายๆคนเนี่ยเอามาแล้วเป็นหยังพัชชาใบลิ้นกระบือแม่มาเฮ็ดแล้วมันคือแตก พัชชาบอกเลยเด้อจ้าต้องผึ่งลมไว้ยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อเหี่ยวกับบ่เป็นหยังพี่น้องจ๋าเหี่ยวกับบ่เป็นหยังใบลิ้นกระบือนี่มันแปลกอย่างนึงเวลามันโดนน้ำแล้วมันสดชื่นขึ้นมาคือเฮ็ดกระด้างนี่พี่น้องเออคันสิว่าอะไรก็ได้เนาะเฮ็ดกระด้างแช่น้ำหั่นนะพี่น้องมันสิซื่นขึ้นมาแนวนั้นแหละมันเป็นแนวนั้นอีหลีได้ เนาะถามว่าเฮ็ดเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้โดนบ่โดนเด้พี่น้องเอ้ยพัชชาเฮ็ดนะเจ็ดมื้อแปดมื้อก็ยังสดงามคือเก่า เสียไปเด็ดมาเพิ่มบ่พอพี่น้องจ๋าอืม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าตอนนี้กำลังฉีดน้ำก่อนเด้อจ้าจะไม่อย่าพาฉีดสเปรย์ฉีดน้ำไม่แห้งก่อนให้ใบลิ้นกระบือเฮานี่กลับคืนก่อนอันนี้เอาฉีดก็ได้ เป็นบ่อยากออกแท้ ฉีดเข้าไปแล้วพัชชาก็จะไปเอดอกไม้ให้งามงามกระทงงามบ่พี่น้องเฮ็ดง่ายพร้อมจ้าสีใบลิ้นกระบืองามอหลีเด้อจ้านี่ใบลิ้นกระบือด่างสีงามอยู่เด้ออย่าว่าบ่งามเด้อจ้า พัชชาว่าอย่างนี้มันต้องเป๊ะตามที่เว้าเลยนะพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้ เนี่ย ไผว่าใบลิ้นกระบือด่างเฮ็ดใบสีบ่สวยเฮ็ดกระทงบ่สวยเบิ่งในจ้าสีนะงามคักแดงอ่องตองแดงคือกระเจี๊ยบนี่พี่น้องเห็นบ่ บัดนี้พัชชาสิเอดอกไม้สวยงามพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันว่างามส่ำใดเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเป็นอะไรงามบ่จ้ากระทงกลีบบัวสายใบลิ้นกระบือสอดไส้ดอกพุดพี่น้องจ๋างามสำหรับพัชชาเนาะสำหรับผู้อื่นบ่ฮู้ว่างามบ่สีแดงสวยสดงดงามพี่น้องเป็นกระทงน้อยๆเฮ็ดขายก็ได้พี่น้องจ๋าเฮ็ดไปลอยเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ง่ายพร้อมพี่น้องจ๋าแล้วก็ออกมาสวยงามพร้อมจะแปลกหูแปลกตาเนาะจ้าพี่น้องจ๋าไผมีใบลิ้นกระบือหลายก็เฮ็ดจักสามชั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอืมสำหรับคลิปนี้พัชชาก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขาหากพัชชาสอนบ่เข้าใจว่าไวเกินไปเนาะหรือว่าคำเว้าคำจาว่าบ่ม่วนบ่เข้าหูก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลของทองไหลเข้าเด้อให้กินบ่บกให้จกบ่ลงเด้อพี่น้องเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้แล้วก็กดแชร์ออกไปพัชชาเลยเด้อผู้ใดเบิ่งชมแล้วก็ได้พี่น้องจ๋าไปแล้วจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า